สวัสดีค่ะ Supanaree สตอรี่นะคะ นับถอยหลังอีก สอง วันแล้วก็ถึงงานที่เราจะวิ่ง หนึ่งร้อยโลแล้วนะคะ เป็นร้อยโลแรกของเฟิร์น <sighs> ตื่นเต้น เบาๆว่าเราจะทำได้หรือเปล่าอย่างที่บอกว่าเฟิร์นไม่เคยวิ่งร้อยโลมาก่อน อันนี้ก็จะเป็นร้อยโลแรก แล้วก็มีความกังวลอยู่เล็กๆว่าเราจะต้องแบบเจออะไรบ้าง เตรียมของพร้อมแล้วตอนนี้เรียบร้อย อุปกรณ์บังคับที่เขา ให้เตรียมก็ครบแล้วเรียบร้อยตอนนี้ ยาเยอ เป้น้ำเอยทุกอย่างพร้อมหมดเหลืออย่างเดียวคือวิ่งตอนนี้ อีกสองวันมาดูว่าเราจะทำได้ไหม จะทำได้ไหมวะ ไม่รู้แรนแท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 นแทนแทนอาหารเปียกยาของทุกอย่างครบพร้อมหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือวิ่ง ไม่รู้ว่าปีนี้จะเป็นยังไง แต่ว่าก็พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ถึงฝนจะตกแดดจะร้อนฟ้าจะผ่าหิมะจะตกยังไงก็ได้หมดค่ะ พร้อมมาก แล้วเจอกันค่ะ ไป
แม่จะอวยพรให้ที่ลูกไปวิ่งร้อยกิโลอาทิตย์หน้าลูกขอให้ผ่านไปด้วยดีเนาะ
สาธุ
แล้วก็ขออย่าได้ให้เจ็บแค่นั้นที่แม่ขอชนะไม่ชนะไม่เป็นไร
เล็บหลุดได้ไม่ว่ากัน
ขอให้ผ่านไปด้วยดีลูกสาธุ
สาธุ ค่ะค่ะสาธุสาธุสาธุละ มึงคิดว่าร้อยโลกูจะทำได้ไหม
คิดว่าทำได้เคยไม่ได้เคยทำมาแล้วหรอวะ
ถ้าไหม ยัง
คิดว่าได้
ถ้าได้ให้เท่าไหร่
โอ้โหสภาพตังค์ในบัญชียังบอกให้แม่โอนให้อยู่เลยอะ เลี้ยงขนมแล้วกันอยากเห็นว่าตอนร้อยโลอะตีเท้าจะเป็นยังไง
ได้
เข้าใจปะเห็นหน้าตา
จัดให้ จัดให้ค่ะ
แม่จะคิดถึง
โซ่โซ่โซ่ หนึ่งสามสี่สี่ค่ะ ถูกแล้วค่ะ ไม่รู้จะเริ่มจากจากอันไหนก่อนเลยกูหมดเนี่ยน่าจะหนักชิบหายเลยนะ <laughs> คือยัดมาก่อนไม่รู้ว่าเอาอะไรมาบ้างว่าถ้าอย่างนี้ง่ายกว่าปะวะ เนี่ย
มึงไม่ต้องเอาเป้ไปมึงเอากระเป๋าไป
อยาก เออเป็นกระเป๋าลาก <laughs> หนึ่งสามสี่สี่ฝากเคลียร์ด้วยนะ
กูไม่รู้เนี่ยกูถามมึงเนี่ย
อันนี้คือกิโลอ่ะ อันนี้มึงวิ่งกันกี่โล
กูซื้อมาทำเหี้ยแล้วเนี่ย
<laughs> มึงมึงวิ่งแค่หกห้าเองนะแต่ของมึงเต็มเตียงว่ะอ๋อเผื่อร้อยอ๋อโอ้โหกูเต็มกระเป๋าแล้วงานแล้วค่ะ
เผื่อร้อยเผื่อร้อยเอาปะ
บัดดี้คู่ใจ
รอดไม่รอดเดี๋ยวมาดู
รอดสิจ๊ะ
เมื่อคืนนอนอิ่มมากหลับตั้งแต่สี่ทุ่ม มันเห็นปะวะ
เห็น
สวยเนาะ
ตอนนี้กิโลที่
ตอนนี้กิโลที่กำลังจะสี่นานๆทีเราจะได้วิ่งที่ที่มัน <laughs> มีวิวให้ดูหน่อย
ใช่ ปีนี้ร้อนมาทั้งปีแล้วอันนี้ค่อยสวยหน่อย
ปื๊ดใช่ไหม แล้วมันจะตอนกลางคืนใช่ไหมอ่าโอเค
เจ็ดโลแล้วพอดีเป็นไงบ้าง
สวย ยังสวยอ่ะ
ย่องอะไรอ่ะ ย่องอะไรวะ
Save save save
หวดเลย
save เข่า save เข่า ไอ้สัตว์นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เฮียนี่ชอบ
เราจะไม่ช่วย เราจะ
รู้ยังทำไมกูย่อง Thank you
โอเค thank you
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แอนสวัสดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวอยู่
สามสิบเอ็ดโลนะคะ ได้กินข้าวแล้ว หิวสุดๆอันนี้เดี๋ยว
ไหนข้าว ก๋วยเตี๋ยว
เอ็นตั้ง อย่ากระโดดนะ
จ้ะ ออกจาก ซี พี
อุ้ยยา
หุยสักสักที่ไหนมาเนี่ย
สักด้วยเคสแค่
สักอาจารย์อะไรเนี่ย
เฮ้ย เรามาฮิปฮอปแล้วเฮ้ย โย โยซับเนี่ยพร้อมลุยครับ
นักกีฬาของเราเอาน้ำแข็งหยอดไปในร่องนม เอาไปดูดกิน สี่สิบห้าโลแล้ว เราจะลุยไปข้างหน้า ยังไม่หยุดยั้ง มีอะไรจะพูดไหม
ร้อน
โอเค ร้อนเหมือนกันจริง
สู้ค่ะ อีเหี้ย
อย่าพูดคำหยาบเข้ากล้อง
สู้ค่ะ ห้าสิบห้าโลแล้วตอนนี้ เหลืออีกสี่สิบเก้าแต่ครึ่งทาง จะไหวไหมคะ ไหวไหม
สภาพ
นะ
ไหวอยู่แล้วสภาพตอนนี้เป็นไง
น่าได้นะ
ดูดิ
ไป เมื่อยนิดหน่อยแต่ว่า
โอ้โห
เยอะๆรองเท้าเย็นสัตว์
เออ
เดี๋ยวกินแล้วก็เดี๋ยวไปต่อแหละ
บัดดี้แล้วก็ ย่องลงมาเรื่อยๆ แบบเลิศๆ
ไม่เหนื่อย
ตอนนี้กิโลที่เจ็ดสิบสี่กว่าๆจะเจ็ดสิบห้าแล้ว
อืมแปดสิบสามโลแล้ว
แปดสิบสี่โลแล้ว โคตรเหี้ย หมอกเยอะดิ
มาอ้อมมา ทันปะทันสิ เวลาเป็นไงที่
เราไม่ได้นอนมาแล้วเท่าไหร่
สี่วัน
สี่วันไม่ใช่ สองวันพอ
วันครึ่ง
ตอนนี้มาแล้วเก้าสิบสองกิโลกว่า เหลืออีกแค่ นิดเดียวก็จะครบ หันหน้ามาหน่อย
นู่น เช้าแล้วนะคะ ตอนนี้เราวิ่งมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับอีก สี่สิบห้า นาที ได้ เก้าสิบสอง โลแล้ว
โคตรสบายไม่ง่วงสักนิด
ก็เหลืออีก สิบนิดนิดจะเข้าเส้นชัยนะคะ
ข้ามไปข้ามมาอยู่ที่น้ำตกนี่
ที่ไหนวะนู่นเหรอ
ยับเยินฝานู่นทะลุนู่นเลย
ฮะ
นั่นแหละไป
จริงเหรอวะเนี่ย
จริงสิ โอ้ย
จริงเหรอไม่เห็นมีแบบริบบิ้นเลยนะ แต่มีรอยตีนคนอยู่ อ๋อเจอละ ว้า ว้า
กินแบบกุลสตรีไทย สี่โลสุดท้าย กำลังขึ้นองค์พระ
โอ้ย ร้อนสัส
มาแล้วครับผม เฟิร์น Supanaree เข้ามานะครับร้อยโลแรกสุดตีน
เยี่ยม
เก่งมากเลยอ่ะ
อะไรนะ
เก่งมากๆ
สภาพยังดีอยู่เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นี่นี่ไปวิ่งร้อยไมล์หรือยี่สิบโลมาเนี่ยตีนยังดีอยู่เลยอ่ะ
มึงดูเท้ามึงดิ
จะดูของกู
ทำไมมึงเป็นเท้าเหี่ยวงั้นอ่ะ
เหี้ย ไอ้สั
ทำไมเป็นเท้าเหี่ยวจัง
ส
ทำไมเป็นเท้าเหี่ยวอย่างนั้นวะ จบแล้วนะคะ แพ้
ร้อยแรกครับผม
ร้อยแรกค่ะ <laughs> อันนี้เป็นของรางวัล เอ้ย ได้เป็นอะไรวะแผ่นเหรียญ
เหรียญ
ไม่ได้นอนเบอร์ กูยิงยาวเลย เปียงเปียง
เปียงเปียง
<laughs> แล้วก็ทำได้ค่ะ ร้อยแรกสำเร็จแล้ว ขอบคุณบัดดี้ค่ะ
ขอบคุณบัดดี้ที่คอยกดด่าตลอดทางตั้งแต่กิโลที่หนึ่งถึงกิโลที่ร้อย
ทุกคนในที่สุดเราก็ ทำสำเร็จค่ะ ไอ้เหี้ยดีใจชิบหายจบเลยนะคะเป็น finisher หนึ่งร้อยโลแล้วเฮ้ย <laughs> ดีใจมากๆที่เราจบมาได้ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะคะขอบคุณเสียงเชียร์ขอบคุณทุกๆคนเลยที่ให้กำลังใจขอบคุณทุกคนที่ support ตลอดมามันมีค่าสำหรับเฟิร์นมากๆจริงๆนะคะร้อยโลสำหรับเฟิร์นครั้งแรกถือว่ายากไหมก็ยากนะมันมีความรู้สึกที่ว่ามันไกลเหลือเกินทำไมไกลชิบหายเลยวะแม่งไม่ถึงสักทีหลังๆโลที่แบบแปดสิบเก้าสิบไปแล้วรู้สึกว่าแบบทำไมโลนึงมันผ่านไปช้าช้าแต่เราก็ผ่านมาได้สู้กับตัวเองหลายอย่างมากสู้กับความเหนื่อยล้าแล้วเฟิร์นก็ไม่ได้นอนด้วยยิงยาวไปเลยเพราะว่า กลัว กลัวว่าตัวเองนอนแล้วจะแบบไม่ตื่นก็เลยอดทนยิงยาวไปเลยรวดเดียวนะคะถือว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่แม่งโคตรโคตรจะสะใจเลยอะเฟิร์นอยากจะทำมาตั้งนานแล้ววิ่งร้อยโลเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ทำสักทีหลังจากที่ผ่าเอ็นไขว้หน้าไปก็พักไปนานเลยแล้วก็ค่อยๆฟื้นฟื้นมาจนถึงตอนนี้ปีที่แล้วเฟิร์นไปสี่สิบโลที่มูเซอร์มาแล้วแล้วก็ตั้งใจว่าปีนี้เออจะลงร้อยที่ผ่านมาก็ถือว่าซ้อมเยอะไหม ถือว่าซ้อมเยอะปะวะ
เยอะ
จริงๆถ้าเริ่มซ้อมจริงๆก็น่าจะตั้งแต่เดือน
หกมิยอ
วันนี้หกมิยอเรามาซ้อมขึ้นบันไดนะคะ
หกหก เพื่อที่จะไปมูเซอร์ร้อย
ไม่ที่ไปมูโซร้อยจบไม่จบไม่รู้แต่ว่ารู้ว่าตั้งใจมากงานนี้เพราะว่าเป็นร้อยแรกด้วยจะทำให้ดีที่สุดนะคะสู้ๆวันนี้เราวิ่งสิบโลนะคะแถวบ้าน
ของเรา ซ้อมแล้ว
ต้องต้องบอกว่า พี่หมวยเหนื่อยจัด ไม่ได้วิ่งเขานาน เอาเรื่อง ร้อยโลน่ะ
นี่แค่ไม่กี่โลยังขนาดนี้เลย
เขาหัวหมวก เราขึ้นมาแล้วนะคะ โอ้ใช้ได้เลยเต้นไม่เคยมาเลยมาครั้งแรกมาเขาตีนไก่ก็เดินอยู่แต่สองผาครั้งนี้เป็นครั้งแรกวันนี้ เกณฑ์ ห้าร้อยกว่าเจ็ดโลนะคะซ้อมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็จะตั้งใจให้เราไปจบหนึ่งร้อยโลให้ได้นะคะ มีซ้อมยี่สิบนะ
ยี่สิบซึ่ง
Road to Sparta ห้าสิบ
พรุ่งนี้ต้องไปแข่งอีกสามสิบ
สบายวันนี้ซ้อมสิบโลสวนรถไฟค่ะเป็นไง
เฮียมาก มึงมึงวิ่งเร็วมาก
สบาย
อย่าไปเชื่อแม่งนะบอกเบาๆอ่ะ
เดินไปวิ่งไป ชิวๆนะคะ
มึงลงอะไรบ้างวะ
จนกว่าจะถึง
นี่ซ้อมไปไหนบ้างอ่ะ
วัน ไปมูเซอร์ร้อยจนกว่าจะถึงวันของเรา หนึ่งร้อยโลค่ะไม่ได้ซ้อมป่ามาแบบว่า นานมากวิ่งกับถนน นั่นแหละ ไปค่ะ เนี่ยอันนี้ก็คือเริ่มซ้อมมาเรื่อยๆ คือเฟิร์นไม่มีตารางจริงจังว่าต้องซ้อมแบบอาทิตย์นี้เท่าไหร่จะไปเราก็ไปซ้อมอะไรเงี้ย แล้วส่วนมากเฟิร์นจะลงงานวิ่งซะเยอะ
มาแล้วนะน้องเฟิร์น Supanaree
น้องเฟิร์นสุภารีมาแล้ว
ยินดีต้อนรับกลับสู่เส้นชัยนะจ๊ะ
ต้องเจอแล้วนะ
ยกหน่อย ยกหน่อย เมื่อเช้าก็สวยตอนนี้ก็สวยขึ้นยังไงครับเนี่ย ยินดีด้วยครับเฟิร์น สุดยอด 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 สุดยอด
ลงเป็นแบบงานวิ่ง ห้าสิบ โล สี่สิบ โล แต่ก็ลงติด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 กันมาหลายเดือนอยู่นะจนมาถึงตอนนี้ แล้วก็นั่นแหละเราก็ทำได้ <laughs> ดีใจ ร้อยแรกของเราสำเร็จแล้วนะคะ